สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกันนะครับ ที่ตรงนี้ก็คือสะพานแดงอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร เป็นเขตติดต่อระหว่างจังหวัดสมุทรสาครกับกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครก็อำเภอบางขุนเทียน ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับสะพานแดงแห่งนี้ ส่วนสมุทรสาครก็ ตำบลพันท้ายนรสิงห์ กับสถานที่เช็คอินสถานที่ท่องเที่ยว ไฮไลท์อีกแห่งของพันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์นอกจากศาลพันท้ายนรสิงห์แล้วก็ยังมีสะพานแดงแห่งนี้ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพ มาเที่ยวมาเช็คอิน มีประวัติศาสตร์มากมาย ผู้ที่สนใจผู้ที่มาเที่ยวได้ชื่นชมบรรยากาศกัน อีกชื่อหนึ่งของสะพานแดงเขาเรียกว่าจุดชมวิวปาโลมา มานี่ห้ามพลาดเลยสำหรับการถ่ายรูปสะพานแดง ใครไม่เคยมาอยากให้ลองมาดูสักครั้งหนึ่ง มาถ่ายรูปเอาบรรยากาศมาเช็คอิน ผมนี่อดไม่ไหวครับ ต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย เดินเล่นบนสะพานแดงนี่ ได้บรรยากาศริมทะเล มีลมทะเลกลิ่นอายกลิ่นไอความเค็มนี่มาปะทะตัว ตัวเหนียวได้เช่นกันครับไม่ต้องไปเที่ยวทะเล ต่างจังหวัดหรือว่าที่ไกลๆไม่ต้องเดินทางออกนอกกรุงเทพ บ่ายๆเย็นๆก็ไปได้ครับไปหาอะไรอร่อยๆทาน ตรงริมสะพานแดงแห่งนี้มีร้านอาหารอยู่หลากหลายอยู่หลายที่ ทุกร้านล้วนอร่อย อร่อยจริงๆครับไปชิมมาแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกรานี้จะมีลมทะเลพัดมาแล้วจะมีกลิ่นอายความเย็นๆให้เราได้ชื่นชมบรรยากาศกัน ช่วงเย็นๆนี้พระอาทิตย์สวยมาก ไม่ใช่ว่าที่อื่นไม่สวยนะครับที่นี่สวยถ้ามองลอดสะพานแดง สะพานแดงแห่งนี้แต่ก่อนก็ไม่เป็นที่โดดเด่นอะไรเพิ่งจะมาโดดเด่นในช่วงหกปีก่อนหน้านี้เองเป็นการก่อสร้างของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดสมุทรสาคร เหตุผลที่เขาทาสีแดงนั้นมีที่มาที่ไปนะครับก็เพราะว่าหมู่บ้านที่ตั้งของสะพานแดงมีชื่อว่าหมู่บ้านแดง แต่ก่อนตรงนี้ก็จะมีปลาโลมามาแต่หลังๆนี่รู้สึกมันจะไม่มาแล้วอาจจะบรรยากาศไม่ให้หรือน้ำไม่ให้สามารถชมพระอาทิตย์ตกได้ สามารถเห็นป่าชายเลน สะพานแดงนี้สร้างโดยสะพานไม้ทั้งหมดนะครับ มีปูนเฉพาะเสาที่ตั้งขึ้นมาจากน้ำทะเล ความยาวทั้งหมดมีประมาณเจ็ดร้อยเมตร มีบางช่วงก็อาจจะชำรุดบ้างนิดหน่อย แต่ก็ต้องเดินระมัดระวังกัน มันก็ไม่มีอะไรน่าเที่ยวมากครับ ส่วนมากจะเป็นการไปถ่ายรูป ไปชมแสงพระอาทิตย์ ตอนเช้าๆก็ไปชมแสงสีทองที่กำลังขึ้นจากขอบฟ้าฝั่งตะวันออก ตอนเย็นก็ไปชมพระอาทิตย์ตก เป็นจุดชมวิวชายฝั่งทะเล เป็นอีกที่ที่หนึ่งที่อยากแนะนำให้ไปเที่ยวไปชมกัน นี่ครับเดินไปเรื่อยๆ หรือว่าจะไปเดินออกกำลังกายก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งได้นะครับ เดินออกกำลังกาย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ